เรามาอยู่กับสมาชิกท่านแรกของ Monster Club Thailand นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวครับผม
ผมยุทธ ดี ซี จี ครับ
พี่เลยนะคะพี่ยุทธ
ยุทธดีซี
ทำไม
จี ครับ
ทำไมต้อง ดี ซี จี ครับพี่ดี
ใช
ซีจี
ย่อมาจาก
่
มันคืออะไร
ดูคาเกียนครับ กลุ่มทีมย่อยของ Monster Club ครับ
ดูอะไรนะครับ
ดูคาเกียน
ดูคาดูคานี่โอเค
ดูชมเรียน
แต่เกรียนนี่
<laughs>
ภาษาไทยหรือเปล่า
ภาษาไทยเลยครับ
เออใช่ไหมคะแบบ
<laughs> ทับศัพท์เลยครับ
แสดงว่าต้องมีอะไรอะไรกินเกรียนกลุ่มนี้แน่ๆเลย
คือเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง อ่าเออ
<laughs>
อ่ามีวีรกรรมอะไรกินเกรียนไหมคะ
ไม่มีครับพวกผมขับรถที่ใส่ดีครับ
อ้าวน่ารักน่ารัก
เป็นรถรุ่นอะไรครับเนี่ยตอนนี้
เอ่อหนึ่งหนึ่งเก้าแปดคอเซ่ครับ
มันแตกต่างไงกับหนึ่งหนึ่งเก้าแปดทั่วไป
ก็ตัวนี้มันจะเป็นตัว limited มีแค่สองพันคันนะครับ
สองพันคัน
ใช่
โอ้โหท่านผู้ชม
ง่ายๆเลย limited เลยว่ากันเถอะแล้ว limited มีอะไรพิเศษอ่ะ
อย่างนี้
ก็มีถังมีเนียมครับ
ใช่ ครับ
ก็แล้วก็เป็นล้อฟอสอะไรพวกนี้ครับ
อืม อย่างนี้ดูแบบแต่งเยอะมากเลย แต่งอะไรไปไปบ้างครับเนี่ย
จะแต่งแน่นมากเลยอ่ะ
ก็ ทำแทบ ทั้งคันแล้วครับ ล้อคาร์บอน
ทำ พี่จะบอกทำแค่ทั้งคันครับ
ทั้งคันเอาง่ายๆ ส่วน
แต่งก็ประมาณหกแสนครับ
ทำไปหกแสน
รวมรถอีกนะคุณ
เออ ยังไม่รวมรถ
อ๋อ
อะไรคือเสน่ห์ของเจ้า หนึ่งหนึ่ง อะไรนะพี่หนึ่งหนึ่งเก้าแปดคันนี้
เก้าแปด คอเซ่ครับ
อ่า
ก็ผมชอบตรงที่มันเป็นถังมีเนียม
ครับผม
แล้วก็คลัตช์แห้งครับ
อืม อันนี้คือเสน่ห์ของเขาเลยสำหรับดูคาติตัวนี้
ใช่ครับ
เสียงมันจะดังแปลกจากคนอื่นเขา
มันจะดังกุ้งกิ้งกิ้งไงครับ <laughs> ดังแปลกๆครับ เหมือนจะพัง
พูดแล้ว
ใช่ใช่เคยได้ยินนะดังแก๊ก
พูดแล้วอยากให้ได้ยินเสียงนิดนึง
เออเปิดเสียงนะ test เสียงนิดนึง
เปิดได้ไหม ฟังเสียงก็แก๊กแก๊กหน่อย นี่ผู้ชม แล้วอย่างนี้ อันนี้คือเสน่ห์ของมันเลยหรือเปล่าสำหรับดูคาติ
ครับผมใช่ครับสำหรับผมนี่คือเสน่ห์ของมันครับ
เสียงนี้แบบว่าจดจำได้นะคุณ
<laughs>
ใช่ครับไปไหนนี่เด่นเลยทีเดียว
ดุดันนะดุดันคนแบบว่าเซ็กซี่
แล้วอะไรคือความประทับใจที่ทำให้คุณมาซื้อดูคาติคันนี้ครับผม
มันเป็นชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วด้วยครับ
ครับ
ชอบแบรนด์ดูคาติอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ไปมีใจให้กับแบรนด์อื่นหรือเปล่า
เออมีเผลอใจไหมเผลอใจ
ไม่มีครับ
คือ
เริ่มมาก็เริ่มมาจาก Monster ครับ
อ่าเริ่ม Monster เลยเดียว
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นคันนี้
ใช่ครับ
ได้มานานแล้วยังสำหรับคันนี้
คันนี้ได้ประมาณเกือบปีครับ
หกปีแล้ว
คอลเลกชันของพี่นี่มีกี่คันคะ
ตอนนี้มีคันเดียวครับ
อ๋อ
แล้วคิดว่าต่อไปอยากจะมีมีเพิ่มป่ะ
น่าจะมี
น่าจะเป็น Ducati อีกเหมือนเดิมหรือเปล่า
ปกติครับ
น่าจะเป็นรุ่นอะไรครับผม
น่าจะเป็น Multi ครับ รุ่นที่พัง
อืม
เล็งๆไว้อยู่ว่างั้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะเซ็นจองเลยละกันโอเคไหมคะ
โอเคงั้น
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อบอยครับผมจุกเกียงครับผม
อ๋อเป็นแก๊งดูคันเรียน
เป็นแก๊งเดียวกับพี่
แก๊งเดียวกันใช่
เมื่อ
ตะกี้
แก๊งเดียวกัน
กี้กับพี่ยศ
อืม
นี่แก๊งนี้มีกี่คนนะเนี่ย
เออใช่
มียี่สิบกว่าคน
โอ้ก็เยอะอยู่นะ
ยี่สิบกว่าคน เป็นปกติอยู่อยู่ในกรุงเทพ
อยู่ในกรุงเทพครับขับเล่นกันอยู่ในกรุงเทพ
อ่า
อ๋อนี่
ขับไปไหนกันบ้างแก๊งอ่า
ไปแถวๆเลียบด่วนกรีฑารามอินทราอะไรอย่างเงี้ย
ดุ
ไป
ปล่อยโค
แถวพระบรมบ้างสามสามบ้างพีทีซีบ้างครับผม
อ่า ครับผม
จ้ะ
คือสมาชิกก็ก็กระจายอยู่ แต่ว่าจะนัดรวมกลุ่มกัน
ใช่นัดรวมกัน
บ่อยไหมออกทริป
ทุกวันศุกร์ครับนัด meeting กัน
อ่า
ง่ายๆคือเจอกันทุกวันศุกร์เลย และอย่างนี้มารวมกลุ่มกับ Ducati Monster Club Thailand ได้ไง
อ๋อผมศึกษาข้อมูลมาก่อนครับตอนแรกยังไม่ได้ซื้อครับผมก็เข้าไปดูข้อมูลในเว็บ
ครับผม
Monster Club ครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ศึกษาศึกษามาจนมาซื้อตัวนี้ขึ้นมาครับผมคันแรก
นานไหมกว่าที่เราศึกษาอยู่นานไหมกว่าที่จะตัดสินใจซื้อคันนี้
ซื้อสองเดือนครับผม
ตกลงปรงใจ
เดือนสองเดือน
อู้ก็ไม่นานนะหรือว่า
ไม่นาน
แป๊บแป๊บยอมซื้อคันละหลายแสนอยู่นะ
คือเล็งเล็งไว้ก่อนแล้วหรือเปล่าครับ
ก็ชอบแบรนด์มันด้วยแหละครับผมดูกับ Ducati เลย
ครับผม สำหรับอ่า คุณบอย
ครับ
อะไรคือเสน่ห์ของ Ducati
ทุกอย่างผมชอบมันทุกอย่าง
ใจอะไร
ทุกอย่างที่เป็น Ducati
อ่า งั้นคันนี้เป็นอ่ารุ่นอะไรครับผม
อ่าอันนี้เป็น Monster พันร้อย Evo ครับผม
มันแตกต่างจากรุ่นอื่นยังไงจาก Monster ทั่วไปยังไง
Monster ทั่วไปท่อมันจะออกคู่ครับอันนี้อันนี้มันออกข้างเดียว
ครับผม อ่า นี่คุณผู้ชม
อ๋อมีข้อเดียวว่างั้นเถอะ
มีสองท่อแต่แต่มาออกฝั่งเดียว
ฝั่งเดียว มีสองท่อใช่ออกฝั่ง
ได้มานานหรือยังครับสำหรับเจ้าคันนี้
ได้เมื่อต้นปีครับผม
มาต้นปี
อุ้ยไม่นานเองไม่กี่เดือนเอง
ประมาณครึ่งปี
ถึงว่าสีเสือยังแบบใหม่เลยอ่ะ
แต่ว่าเขาขับก็ขับบ่อยอยู่นะหรือว่า meeting กันทุกศุกร์อะเนาะ
แสดงว่าดูแลรถดีพอสมควรเลยทีเดียว
มีไปแบบทริปต่างจังหวัดกันบ่อยไหมคะ
มี ของผมเพิ่งไปได้สองครั้งเองครับผม
ไปที่ไหนมาบ้าง
ไปสังขะกับฉะเชิงเทราครับผมน่าประทับใจจริงๆคือทริปทำบุญครับผมเห็นน้องๆก็มีความสุข
อ่าครับผม อ่า
เห็นไหมเขาบอกว่าทำบุญกันบ่อยกลุ่มเนี้ยเขาธรรมะคุณ
อ๋อ อ๋อเอ้ย กลุ่มนี้เขาธรรมะธรรมโมแล้วเนี่ยนะ
ใช่
ว่าอะไรครับ
เห็นไหมน่ารักกันทุกคนเลย
แล้วปกติอย่างที่บอกวันทุกวันศุกร์ใหญ่ไปปาร์ตี้กันหรือว่าเป็นยังไงครับผมที่ที่
ก็
คุยอะไร
นัดเจอกันก่อนครับส่วนใหญ่จะเจอกันที่เดอะเซอร์เคิลกันครับผมทุกวันศุกร์
อาร์สเกอร์ราชพฤกษ์
แล้วก็
ขับกระต่ายเป็นกลุ่มๆอะไรอย่างนี้
เจอกันปุ๊บก็นัดกันว่าจะไปไหนกันจะไปขับรถหรือว่าจะไปกินข้าวก็แล้วแต่
อ่า
การ meeting พูดคุยกันนะเนาะพบปะกันระหว่างเพื่อนว่างั้นเถอะ
ครับผม แล้วเจ้า Monster คันนี้แต่งอะไรไปแล้วบ้างครับผม
เอาละท่อครับ
อ่า
นี่มีอันนี้เหมือนกัน
ท่อเป็นของ
อันนี้เป็นกันสะบัดอ่าท่อของคอมโพนี่ครับผม
การสะบัด
ครับผมเคยมี แล้ว
ว่ามีกันสะบัดสกอตครับผม
ครับผม
ที่บอกว่าสำคัญเพื่อความปลอดภัยเนา
อ่
ใช่ค
ะ
า
รับ แล้วก็มีเบรกปั๊มบน
ครับผม แต่งไปพอสมควรครับ คุณบอย อย่างนี้โดนไปเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณแสนกว่ากับสองแสน
แล้วอยากจะแต่งอะไรต่อไปครับตอนนี้หรือว่า
ก็มีไปเรื่อยๆแหละครับจนกว่า
ไปเรื่อย
แต่ถึงว่าคำว่าแต่งอ่ะ
ๆนะ
มันไม่สิ้นสุดอ่ะ
มันไม่มีคำว่าสิ้นสุด
เออ
มันไปเรื่อยๆ
ชีวิตคือการแต่งไป
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะไปดูคันต่อไปเลย
ขอบคุณคุณบอยครับ
มาเจอกับคันโตสีดำคันนี้ค่ะ แล้วพี่คนนี้สุดหล่อคนนี้สวัสดีค่ะ
ใหญ่ ใหญ่ด้วยดำด้วย
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อ Big ดี ซี จี ครับ
พี่บิ๊ก ดี ซี จี นะคะ
ดีซี
ดี ซี จี แปลว่าอะไรอ่ะ
คืออะไร
ดูคาเกียนครับ
อ๋อ แก๊งเดียวกันกับเมื่อกี้
ใช่ครับ
อ๋อ
ชื่อมีเสียงเรียงนามกันทุกคน
เห็นมีสติ๊กเกอร์อยู่ข้างหน้า
นี่ทำไมแก๊งนี้เยอะด้วยนะ นี่มีสติกเกอร์นี้ด้วยเนี่ย
อันนี้คือ
บี ดี Speed Rising
บิ๊ก
คืออะไรครับ
ครับผม คือร้านแต่งรถครับบิ๊กไบค์
ร้านแต่งรถ
ครับผม ของผม
เป็นของใครคะอ๋อ
เปิดเองครับ
โอ้ของพี่
ของของคุณบิ๊กเอง
ครับผม
โอ้โห
ของพี่บิ๊กอยู่ที่ไหนคะอะไรยังไง
เรา
อยู่กำนันแมนยี่สิบหกครับ
โอ้กำนันแมนยี่สิบหกนะคะสำหรับบิ๊กไบค์
เรา tie-in กันแบบ hard sell น่าดูนะครับ
แต่บิ๊กไบค์ก็ไปตกไปแต่งกันได้
ชงกัน
ใช่ครับ
นะคะที่นี่
อ่าถ้าสนใจติดก็ติดต่อคุณบิ๊กได้
เรียนเชิญ ได
ครับผ้ม
ค่ะ
เออ มีเบอร์มีอะไรให้เขาไหม
ศูนย์แปดสี่ครับ หกเก้าหก เจ็ดสามห้าห้า
นะครับ hard sell น่าดูรายการนี้
ขอบคุณครับ
อ่ะ เดี๋ยวมาที่รถเลยดีกว่า คันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ คุณบิ๊ก
ดูคติเดียเวลครับ
อ่า อะไรคือเสน่ห์ของเจ้าแจวิลคันนี้
ล้อหลังล้อ
ยังไงครับผม
กว้างมากกว้าง
เฮ้ยมัน ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่ารถอ่าใหญ่กว่ารถรถยนต์อีกอันเนี้ยนะ
รุ่นครับ
สวยมากอ่ะ
ครับผม
อืม
นี่มีสติกเกอร์ที่น่ารักมากเลย เขียนว่ามีวันนี้เพราะพ่อให้ แสดงว่าคันนี้พ่อให้มาเหรอคะ
ครับผม
โอ๊ยตายแล้ว แสดงว่าคุณพ่อ support คันนี้เลย
ทุกคันครับ
โอ๊ย มีกี่คันแล้วคะเนี่ยสำหรับดูคาติ
ดูคติมีคันเดียวครับ
ปกติเล่นรถมอเตอร์ไซค์อย่างอื่นด้วยนะครับ
อ๋อแสดงว่าเล่น
ก็เริ่มจาก Monster เจ็ดเก้าห้า
อ่าอ่าแล้ว
แล้วก็มาเป็นคันนี้
อืมอารมณ์ feeling กับการขี่ Monster แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นคันนี้อ่ะ
มาเปลี่ยนเป็นนี้
ตัวใหญ่ด้วย ก็เลยต้องหารถใหญ่ๆ แต่ว่าพอเราเริ่มต้องเริ่มจากเจ็ดเก้าห้า
ครับผม
ครับผม มันเป็นรถที่ขี่ง่าย
คือเหมือนเป็นรถเริ่มต้นของการการขี่
ใช่ใช่ครับเป็นรถ ใช่
ขี่นานแล้วยัง
เกือบสองปีแล้ว
ปีก็คือ
ก็นานแล้วปะ
ตั้งแต่ตอนซื้อ Monster มานะครับ
ใช่
แล้วก็งั้นแสดงว่าคันนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่เลยดิ
ต่อต่อกันเลยปะ
ตอนนี้เจ็ดเดือนครับ
โอ้เจ็ดเดือน
อ๋อหกเดือน
พอๆกับเอ่อพี่
พี่ยุทธ
คน
ครับ
ใช่ค่ะแกงเขาไงซื้อก็ซื้อพร้อมกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อซื้อนี่คือซื้อพร้อมๆกันเลย
ประมาณนั้น
ก็ตอนแรกขี่เจ็ดเก้าห้าเหมือนกันหมดเลยแล้วก็
อ๋อครับ
พร้อมใจกันเสียตังค์
ขยับขึ้น
<laughs>
พร้อมใจกันเสียตังค์ว่ากันเถอะ
ครับผม
แต่ว่าเอ้ยไม่อยากเหมือนกันแล้วว่างั้น
อ่ะ
ใช่
หาที่แตกต่างหน่อย
อันนี้อันนี้ อันนี้คือมา
อันนี้ติดเพิ่มครับ
ตัวเสริมใช่ไหมคะ
นี่คืออะไรครับเนี่ย
กระเป๋าครับ
เป๋า ใส่คงใส่ของ
อ๋อ
สำหรับออกทริปมันจะมีกระเป๋าข้างบนอีกใบหนึ่ง
คุณ
อ๋อครับ
แต่ว่าไม่ใช้แล้วก็ถอดออกได้
นี่ไงมีตัวลงตัวรองเนาะเดี๋ยวออกทรง
ใช่
เบาะนี้ก็ก็เปลี่ยนใช่ไหมครับคือ
ออกทริป
เบาะอันนี้เบาะเดิมครับแต่ว่าเขาทำมาให้เข้ากับ
คือทั้งชุดเลยเหรอครับ อ๋อทำมาให้เข้ากับกระเป๋าเนี่ยทำมาให้เข้ากับเบาะเดิม
อ๋อ ตัวอันเนี้ยทำไมเข้ากับ
ใช่ครับใช่ ใช่
อ๋อมันมันก็เลยดูเนียนไปเลยผมว่า
บอ
ใช่ครับ
เอ้ย ทำไมมันเข้ากัน
ดูดี
เราเหมือนทำมารวมกันเลย
อืม ใช่ใช่ใช่เหมือนเป็นชุดเดียวกันไงท่านผู้ชมแล้วอย่างนี้อย่างนี้แต่งอะไรไปบ้างครับสำหรับคันนี้
ก็เปลี่ยนแฮนด์
ครับผม
ปั๊มบนครับ
อ่า
แล้วก็กระจก แล้วก็ชิวหน้า
ครับ
แล้วก็เกียร์โยง
เกียร์โยง
ท่อครับ
ท่อนี่ของอะไรครับผมไม่เคยเห็นเลย
เล็กพุทครับ ก็มันโคนหลัง
หรือว่าพี่
มันควรหลังด้วย
พี่พี่พี่ก็แต่งเยอะอยู่นะ
ใช่ครับ
เออแต่งเยอะแต่ว่ามันแบบมันเนียนอ่ะ
อ๋อหนูว่า
ใช่ครับ
ต้องบอกว่า
เน้น
มันเนียน
ต้องบอกว่า
สี
มากอ่ะ
มันเนียน
สีดำดำให้เข้ากับรถ
อัน
อันนี้คือคอนเซปต์การแต่งของของคุณบิ๊กเลย
ใช่ครับ
ชอบสไตล์นี้ว่างั้นเถอะแล้วชุดแต่งนี้คุณพ่อให้มาด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ
อ๋ออันนี้แต่งเองอันนี้แต่งเองว้าย
ครับผม
แล้วอย่างนี้กะว่าจะแต่งอะไรต่อไปครับ
ก็มีชุด part คาร์บอนครับสั่งไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อสั่งไปแล้วแต่ไม่ได้ติดยังบอกไม่ได
ใช่
ตรงไหนครับตรงไหน้ช่วงช่วงหน้าช่วง
ก็ตรง ตรงเป็นตัวนี้ครับ
อ่าครับ
แล้วก็ ตัวครอบสวิงอาร์ม
อ๋อครอบสวิงอาร์ม
อ๋อเป็นคาร์บอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ผมรู้สึกว่าแนวโหดๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนเขาต้องการให้มันดุดุเป็น
อ่า
ดุดุ
พิเศษ
ดูดูดู
ครับมืดมืด
แสดงว่าอย่างนี้
เป็นคนดุว่ะ
ไม่ดุครับใจดีครับ
เออ อย่างนี้แสดงว่าต้องชอบผู้หญิงแบบคมๆอ่ะ
พี่รู้ใจ
นะเพราะว่าส่วนใหญ่มอเตอร์ไซค์มันน่าจะเป็น
อืม สื่อเหรอสื่อสื่อบอกว่า
เออเออการแต่งของเขาไง
เจ้าของเขาชอบแบบไหนอะไร
ดูคติสำหรับคุณบิ๊กดูคติเป็นผู้หญิงแบบไหน
เปรี้ยวอมหวานนะครับ
เปรี้ยว
อมหวานนี่มันมะม่วงหรือเปล่าเนี่ย
ไปมันก็แบบ
ก็แบบว่าเปรี้ยวๆแล้วก็มันมุมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อ่
เอ
นิดนึง
าโอเค
อ มันมีหลายรูปแบบเหมือนกันเถอะมีทั้งเผ็ดทั้งหวานมาเถอ
ใช่ครับ
อ่ะ
ะ
At, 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 at night. At, at, at.